สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าว ประจำวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 กับดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมพจีมีศรีค่ะ และวันนี้ค่ะวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ ตรงกับวันพืชมงคล ประจำปี 2567 ซึ่งจะมีพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ซึ่งจัดขึ้นนะคะบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เป็นพระราชพิธีที่ทำขึ้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกรค่ะ เนื่องจากประเทศไทยเรานะคะเป็นประเทศหนึ่งที่มีประชาชนประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นพระราชพิธีที่สะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อ พิธีกรรมเกี่ยวกับการเพาะปลูกค่ะ ภาพสะท้อนของสังคม การมีส่วนร่วมของประชาชน และความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์และราษฎรค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการทหารเรือเล่าข่าวเราก็นำข่าวดีๆนะคะ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันเลยค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันค่ะ กองทัพเรือยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีฉัตรมงคล เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ กองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสลุดหลวงจำนวน 21 นัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีฉัตรมงคล ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ภายในกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ค่ะวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ปวงพสกนิกรชาวไทย ต่างน้อมรำลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีค่ะ ซึ่งในรัชกาลปัจจุบันนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธีนี้ขึ้นเมื่อวันที่ 4 ถึง 6 พฤษภาคม 2562 ค่ะ ดังนั้นวันฉัตรมงคลในปัจจุบันจึงตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ และสำหรับการยิงสลุดถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติ ธงประจำชาติ หรือบุคคล โดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควัน มีจำนวนนัดเป็นเกณฑ์ตามควรแก่เกียรติ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เนื่องในงานพระราชพิธีฉัตรมงคลก็ได้มีการยิงสลุดหลวงจำนวน 21 นัดนั่นเองค่ะ มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ กองทัพเรือจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กองทัพเรือ อพสททร เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กองทัพเรือ อพสททร ค่ะ ณ ห้องนารายณ์ทรงสุบรรณ อาคารกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิม กรุงเทพและสำหรับการจัดประชุมในครั้งนี้ค่ะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานโครงการในห้วงที่ผ่านมา และแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 รวมทั้งข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานโครงการค่ะ เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้เป็นรูปธรรม มีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ และสำหรับข่าวถัดมาค่ะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนค่ะ กองทัพเรือจัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่สนับสนุนกองทัพไทยช่วยภัยแล้งให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้ จังหวัดชุมพรตามนโยบายรัฐบาล เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 กองทัพเรือจัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่สนับสนุนกองทัพไทยช่วยภัยแล้งให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้จังหวัดชุมพรตามที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้ให้กระทรวงกลาโหมโดยกองทัพไทยค่ะสนับสนุนจังหวัดชุมพรในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนผลไม้เศรษฐกิจที่ประสบปัญหาภัยแล้งส่งผลให้ปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการดูแลพืชผลทางการเกษตรกองทัพไทยจึงได้จัดกำลังพลพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำขนาดใหญ่และยุทโธปกรณ์สนับสนุนจังหวัดชุมพรในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งโดยทันทีเพื่อลดความเดือดร้อนจากผลกระทบของภัยแล้งในพื้นที่ค่ะซึ่งกองทัพเรือนะคะก็ได้ร่วมสนับสนุนในการช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะทั้งนี้นะคะการบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งที่ผ่านมากองทัพไทยรวมถึงกองทัพเรือเราค่ะได้แจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนในพื้นที่ประสบภัยและขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนขั้นต้นขณะเดียวกันนะคะก็ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบในการจัดหาแหล่งน้ำที่เหมาะสมเพื่อกักเก็บน้ำให้พี่น้องเกษตรกรอย่างเพียงพอและจะเร่งพัฒนาแหล่งน้ำตามแผนงานเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปค่ะ และสำหรับข่าวถัดมานะคะเป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะจัดอบรมสาธิตการป้องกันการจมน้ำและการช่วยเหลือคนตกน้ำให้กับเด็กๆในพื้นที่ค่ะ วันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะได้มีการจัดอบรมสาธิต การป้องกันการจมน้ำและการช่วยเหลือคนตกน้ำให้กับเด็กๆในพื้นที่ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูล ซึ่งนับเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ที่จะสอนทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำให้กับเด็กๆ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เพราะอาจจะเป็นความรู้ที่ช่วยชีวิตลูกได้ในอนาคตนะคะ ก็ขอแนะนำคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ อย่าลืมหาโอกาสพาลูกๆไปเรียนว่ายน้ำหรือศึกษาวิธีการเอาชีวิตรอด เพื่อจะได้เป็นภูมิคุ้มกันให้ลูกปลอดภัยห่างไกลจากอุบัติเหตุทางน้ำนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวสุดท้ายของช่วงนี้ค่ะ ผู้บัญชาการทหารเรือและนายกสมาคมภริยาทหารเรือ เป็นประธานในพิธีปิดโครงการเปิดบ้านดนตรีไทยค่ะ วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยนายกสมาคมภริยาทหารเรือ เป็นประธานในพิธีปิดโครงการเปิดบ้านดนตรีไทย ณ หอดุริยางค์กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะสำหรับโครงการเปิดบ้านดนตรีไทยนะคะ เป็นโครงการที่กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพได้ร่วมกับสมาคมภริยาทหารเรือจัดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้บุตรหลานของข้าราชการกองทัพเรือ และเยาวชนที่เป็นบุคคลภายนอกกองทัพเรือ ได้มีโอกาสมาศึกษาเรียนรู้ดนตรีไทยกับคณาจารย์ของกองทัพเรือ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้สร้างเสริมประสบการณ์การเรียนดนตรีไทยนะคะ ทั้งนี้กองทัพเรือก็จะจัดโครงการเปิดบ้านดนตรีไทยแบบนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ เพื่อให้เยาวชนไปสานต่อความฝันและเติมเต็มความสามารถ ตลอดจนเพื่อรักษาวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของไทย สืบต่อไปนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือช่วงแรกของเราค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ เข้าสู่ช่วง Navy Special กันค่ะสำหรับ Navy Special ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กับสกู๊ปพิเศษที่จะตามติดชีวิตของน้องๆทหารใหม่ ผลัดที่1/67 ค่ะ ว่าหลังจากที่ได้เข้ารับรายงานตัวแล้วนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกน้องๆเป็นยังไงกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะนินยาก็จะพาทุกท่านไปชมกันเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงของ Special News นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหนิงย่ายืนอยู่ที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ จะพาทุกท่านค่ะมารับชมกันว่าหลังจากที่เข้ามาที่นี่กันแล้วนะคะสำหรับน้องๆทหารใหม่ผลัด1/67 ที่ผ่านมานี้ เข้ามาแล้ว 1 อาทิตย์เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับผมพลทหารจักรพัฒน์ชูสกุลวัฒนาครับจากศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศาสตร์ทหารเรือครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็ไหนๆก็มาที่นี่แล้วเราพลาดไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับในส่วนของห้องนอนนั่นเองแต่ว่าเราก็ต้องมีผู้รู้ผู้มีประสบการณ์นะ
ครับ
มาเล่าฟังนิดนึงว่าห้องนอนของที่นี่เป็นยังไงบ้าง
จริงๆกองร้อยเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับบ้านหลังที่2ที่เราต้องมาอยู่ตอนเราเป็นทหารใหม่นะครับก็2เดือนนี้เราจะอยู่ที่นี่นอนที่นี่แล้วก็ มีกินขนมที่นี่ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะกินกันที่โรงเลี้ยงนะครับซึ่ง
ไม่ได้กินในห้องนอนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
กินที่โรงเลี้ยงนะกินที่โรงเลี้ยง
แต่ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โรงนอนนั่นเองนะครับก็จะมีซ้ายขวาแบ่งกับพักกันไปนะครับซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยจะมีพัดลมในการบริการทั้งโซนเลยนะครับทั้งมีโอเยอะมากพัดลมนะครับแล้วมีพัดลมตัวใหญ่ช่วยด้วย
ใช่ นอกจากที่นอนจะพิเศษแล้วในเรื่องของตู้ค่ะตู้เก็บของ
ใช่ครับก็แม้มาที่พี่ย่ารู้กันครับว่าในส่วนของตู้เนี่ยก็จะมีหมายเลขกำกับตู้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนมาตอนแรกนะครับก็จะมีหมายเลขของตัวเองนะครับแล้วก็จะมีส่วนของกุญแจที่เรารับตั้งแต่วันรับยุทธอาภรณ์นะครับซึ่งก็ทุกคนจะมีกุญแจของตัวเองแล้วก็จะมีตู้ของตัวเองซึ่งไม่ต้องห่วงในเรื่องของของส่วนตัวหายที่นำมาจากบ้านนะครับหรือว่าถ้าในส่วนของอย่างโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะครับเราก็จะมีการฝากไว้ที่ทางครูอยู่แล้ว พวกของสำคัญมากๆนะครับพวกนี้
โอเคค่ะซึ่งก็ไม่ต้องห่วงไปเรื่องความปลอดภัยแน่นอนนอกจากกุญแจแล้วเราก็มีกล้องวงจรปิดอีกต่างหากที่ก็ดูแลความปลอดภัยอยู่นะคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแล้วเราพลาดไม่ได้ไหนๆก็มากองร้อยฝึกนี้แล้วเดี๋ยวเขาไปดูน้องๆฝึกกันสักนิดนึงนะคะซึ่งตอนนี้ก็ช่วงบ่ายละไปดูกันว่าเขาฝึกอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ดูในทุกส่วนของน้องๆนะคะสำหรับน้องๆทหารใหม่ผลัด 1/67 นี้แล้วนะคะก็ต้องขอบคุณน้องลีโอมากๆจริงๆค่ะ
ยินดีมากๆครับ
ที่ได้พาไปดูทั้งในส่วนของห้องนอนเนาะซึ่งก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นในวันนี้เราได้ไปดูกันมาแล้วนะคะสำหรับ Special News ในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศที่นินยาได้พาเราไปตามติดชีวิตของน้องๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะและสำหรับสัปดาห์อื่นๆนะคะสัปดาห์ต่อไปนินยาจะนำสกู๊ปอะไรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมฝากติดตามกันค่ะ และเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันค่ะกับช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะวันนี้นะคะเราจะมาบอกต่อกิจกรรมดีๆนะคะกับอพสทค่ะโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมรักทะเลรักแสมสารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะในวันที่ 24-26 พฤษภาคม 2567 นี้ณบริเวณพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยเขาหมาจออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะเป็นกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะเพื่อให้เยาวชนและประชาชนชาวไทยเข้าใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชรวมถึงทรัพยากรต่างๆรู้จักหวงแหนและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนค่ะซึ่งในวันที่ 24 พฤษภาคมนะคะจะมีการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานของคณะปฏิบัติงานวิทยาการอพสททรค่ะกิจกรรมปลูกต้นโกงกางการเก็บทำความสะอาดชายหาดบริเวณโดยรอบตลอดจนเปิดให้นักเรียนในพื้นที่เข้าชมอาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยค่ะโดยผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการดำเนินงานอพสททรเป็นประธานในพิธีค่ะและในวันที่ 25 ถึง 26 พฤษภาคมนะคะก็จะมีการจัดนิทรรศการที่หาดน้ำใสเปิดให้ทุกท่านได้เข้าชมกันด้วยค่ะ และเนื่องด้วยนะคะวันนี้ค่ะวันที่ 10 พฤษภาคมเป็นวันพืชมงคลค่ะทางรายการ Navy Journey Special นะคะเราได้จัดทำสกู๊ปรายการพาคุณผู้ชมนะคะไปนั่งเรือหางยาวท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันค่ะกับชุมชนคลองมหาสวัสดิ์บ้านสาลาดินจังหวัดนครปฐมค่ะว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างฝากคุณผู้ชมติดตามนะคะได้ที่ Facebook ของกองทัพเรือ Royal Thai Navy เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมสามารถกดไลค์กดแชร์นะคะแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะและคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ Facebook กองทัพเรือ Royal Thai Navy นะคะและก็ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ